สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ออกมาซื้อของคือเก่าล่ะแต่ว่ามาทางแคบพี่น้องมื้อนี้ ย่านรถเฉี่ยวทางมันน้อยหลาย เออเว้าบ่ออกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เสียงมันดังโพด ทางก็แคบระวังรถ อยากให้ให้พี่น้องเบิ่งกรุงเทพเป็นจั่งใด ต้องเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาซะก่อนพี่น้อง ทางแคบทางแคบ ถ่ายไว้ให้เบิ่งจักหน่อยสิ ออกจากงานหม้องนี้สิบ่ได้เห็นเด้พี่น้องเดี๋ยวข้อยสิกลับบ้านแล้ว หมดหมดงานนี้แล้วสิ้นเดือนนี้ คันบ่มีงานต่อเด้ เอ้ยกลับไปไปอยู่บ้านไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง สถานที่สวยๆป่าไม้ป่าไร่พุ่นละพี่น้องเท่าไร่เท่านาพุ่นละ โอ้ยดอกไม้แหม งามแท้ ข้างทาง มีฮอดโอ้ยดอก ดอกซ้อนตัวพี่น้อง ดอกซ้อนดอกมะลิดอก ไอ้นี่สัญลักษณ์วันแม่คือดีดอกตัวนี้ ทางแคบแคบ ค่อยต้องหลบหลีกเข้ามาในเพื่อ เป็นห่วงกระเป๋าเจ้าของ ย่านรถเฉี่ยวดาก สิไปข้างหน้าเพิ่นก็ คือกันพี่น้อง ถ้ารถหลีกกันนี่เขาเบียดข่อยเข้ากำแพงเลยเด้ ก็ข่อยพยายามมองซ้ายมองขวาอยู่ แคบไหล โอ้ย <coughs> แต่ว่าฟังทางนี้ก็ ที่เขาบอกขอเว้นขึ้นอยู่ แต่ว่าเขาบ่ทันได้สำเร็จแต่ว่าทางพุ่นเขาปล่อยแล้วทางไอ้บ้านนายตัวข่อย แต่ว่ามามุมนี่เขาเว้นขึ้นบ่ทันได้ที่มันก็ทางมันก็เลยยังแคบๆอยู่ ผู้ใดเขาก็บ่อยากเว้นขึ้นแล้วเนาะ เศรษฐกิจมันดีว่ะทีนี่ ที่ดินมันราคาสูง มีแต่ที่ของคนรวยต่างหาก บางทีล่ะรถติด ติดกันหลาย เสียงรถก็ตกใจพี่น้องเอ้ย เครื่องนึงข่อย <laughs> บรรยายบ่ถูกข่อยตกใจ รถ กับทางมันแคบโพด บางทีล่ะ โรงเรียนนานาชาติ อยู่ซอยกับซอยแคบๆนี่แหละพี่น้องโรงเรียนนานาชาติ นานาชาติเอกมัย คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะนายคนโทร